ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
ฮะ
โย่ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอาจริงดิ
ก็จริงนะสิ ฟิตเปรียะยังกับติดเทอร์โบ
ไสยเวทย้อนกลับเหรอ
ถูกต้อง
คนอย่างแกน่ะฉันจะฆ่าสักกี่รอบก็ได้เพราะแกน่ะมันกระจอก
<laughs> ฉันคืออาจารย์โกโจซาโตชิ <laughs> เดี๋ยวกูใส่ผิด skill หรือเปล่า นะกูต้องไปใส่อันนี้สินะครับนั่นคือ skill infinity ครับผมแม่อาจารย์โกโจขาด skill นี้ไม่ได้เลยนะทุกคนนะมันคือ skill เฮ้ยใครพูดอะไร ใครมาพูดอะไร นี่นะครับผมและตอนนี้เนี่ย skill นี้กลายเป็น skill limited แล้วนะทุกคนนะแล้วมันแพงที่สุดในเกมแล้วด้วยนะครับผมความโกงมันจะเป็นยังไงแล้วมันวิธีใช้มันจะเป็นยังไงนั้น และเกมนี้เนี่ยมีการอัปเดตโค้ดใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Week 4 นั่นเองนะจ๊ะและก็ Sorry for delay นะครับผมอัปเดตมา2โค้ดนะแล้วพอใส่โค้ดแล้วเนี่ยมันจะได้ดาบระดับ unique ครับผมชื่อว่า Remnant Sword ครับผมเป็นดาบสีน้ำเงินหล่อเท่เฟี้ยวๆมาใส่ตีบอลหล่อเท่นะจ๊ะพอใส่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะโอ้โห แล้วส่วนอีกโค้ดหนึ่งก็อย่างว่าครับได้มา200 coin นะครับผมโอเคก็เกมเริ่มแล้วนะครับผมมาอุ้ยคนนี้มีกระโดดสูงแล้วนะสำนักนี้มันมีทุกที่จริงๆ อ่าฮะเรียบร้อยเสร็จไปหนึ่งนะเปิดมาไม่ทันไรก็มีคนตายซะแล้ว ตีไปส่งไปให้นู้นอุ้ยมี Shadow Step ว่ะ Shadow Step เราจะมาดูกันว่าไอ้หน้าไหนมันจะส่งบอลให้เรานะทุกคนนะโหแล้วตอนนี้ก็ดวลเดือดกันนะครับผมตอนนี้เหลือ4คนนะแป๊บเดียวเองนะครับผมอุ้ย คนข้างหน้าพี่มี Shadow Step นะครับทุกคนแล้วคนซ้ายนี่มีกระโดดสูงนะ Super Jump นะครับผมแล้วคนขวาก็มี Super Jump อีกเช่นเคยนะครับผมโหมันมีตั้ง2คนนะ Super Jump อยู่กับพี่นะครับผมกระโดดไปกระโดดมาสำนักนี้อ่ะตายแล้วเรา1-1กับผู้ชายคนนี้นะครับผมเราจะลองใช้ skill กันเลย กูยังไม่ทันได้ใช้ skill เลยมึงตายก่อนแล้วเหรอ โอ้ยทำไมกูมาแล้วกูนอนเดี๋ยวก่อนแต่ skill พี่น่าจะแพ้ทางไอ้พวกมิโร่นะทุกคนนะ เรียบร้อยเรียบร้อยจะละเกียดจริงๆเลยกระโดดสูงเนี่ยกระโดดสูงทำเป็นเซียนแล้วก็ตายอยู่บนอากาศ กระโดดแล้วก็ไม่กดเลยนะ <laughs> มันคือมุกเกนไอ้น้องนี่ไอคนนี้ FC พี่ใช่ไหม ตายซะ นี่คือพลังมุกเกนของพี่นะครับผมแป๊บเดียว cooldown เสร็จแล้วว่ะทุกคนดูดิ ได้เวลาใช้ ได้เวลากลัวแล้วสินะลูกบอลของฉันหายตัวไปแล้วไอคนนี้ละกันแน่เต็มตัวตาย <laughs> โกงมากๆโกงจัดจัดนะครับผมโกงจัดสมแล้วที่เป็น skill limited สุดในเกมนะทุกคนนะและแพงที่สุดในเกมแล้วด้วยนะครับส่วนราคานี้ก็ไม่บอกหรอกแต่ประมาณแบบ มากมายอ่ะถ้าตีเป็น Robux เนี่ยประมาณเป็นหมื่น Robux เลยนะทุกคนนะ ตีเลยเอ้ยคนนั้น skill หมดแล้วนะฮะ เตรียมตัวรับชะตากรรมแล้วยังไงน้องเฮ้ มาเลย เองจะตายแบบไหนเฮ้เองจะตายแบบไหนน้องโอ้ยเปิดโล่ว่ะคนนี้ก็ได้ อีกไม่นาน skill โล่แกก็หมดนั่นไงล่ะเพราะงั้นแล้ว ไม่ต้องใช้โล่หรอก ไม่ต้องใช้ skill หรอกลูกหลอกแกก็ตายเฮ้ยนี่มันชุดโรงเรียนเหมือนกันเลยเนี่ยชุดอาจารย์โกโจเหมือนกันโกโจซาโตชิงั้นเหรอ นะครับผมไปจับโปเกมอนเลย I wanna be the best เป็นนั่นบนนั่นเองไอหมอนี่มันมีแช่แข็งและแถมใส่ชุดโรงเรียนไสยเวทเหมือนกันกับพี่นะเราจะยอมไม่ได้เราจะโชว์พลังไสยเวทของเราเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดือดเดือด เดือดเดือดเราต้องหาจังหวะก่อนครับเราต้องหาจังหวะแบบมาเล่นนะแบบนั้น เนี่ยเล่นกับไอ้ผู้ชายคนนี้นะครับผม เอาเรียบร้อย <laughs> สำนักกระโดดสูงนี่มันตายไวกันจริงๆเลย อะไรน้องฮะอะไรน้องกูมีมุกเกนนะเว้ยกูมีมุกเกนนะไอ้น้องตายซะ เอา ตีคนหน้าโดนคนหลังหมั่นเขี้ยวอ่ะไอ้ผู้ใช้คุณใส่นี่ โอเคนะครับผมรอบต่อไปนี้พี่ต้องชนะให้ได้นะครับผมด้วยพลังไสยเวทของฉัน มา จะตีบอลกับกูเหรอมันเร็วไป มันเร็วไปกูมันโกโจนะเว้ยโกโจเลยนะ กูมี skill หยุดบอลนะเรียกว่ามุกเกนนะไอ้น้องตายซะ ตายซะไอ้น้องนะครับผม skill พี่ cooldown อย่างรวดเร็วนะไอ้น้องเฮ้ยแล้วใช้ดาบแดงอะไรตอนนี้ แกเปิดไม้ตายมาก่อนเราใช้ skill อีกรู้เปล่าแกทำผิดมหันต์แล้วรู้เปล่า นะแกมันทำผิดมหันต์แล้วนะไอ้น้อง รับบอลไปซะพลังสีม่วง <laughs> ตายห่าไปเลย เงอ ฉันดูดลูกบอลมาได้นะไอ้น้องแกจะตายแบบไหนหรือจะช้าหรือจะ กระจอกยังวะ เอาล่ะเอาล่ะรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมรอบนี้พี่ต้องแชมป์ให้ได้นะฮะแบบว่าจริงๆมัน skill มันโกงมากเลยนะแต่ว่าพี่เล่นขำๆเองแหละจริงๆแล้วพี่ไม่ได้เอาจริงหรอกนะรอบนี้แหละพี่ต้องเอาจริงซะหน่อยแล้วโชว์ให้เด็กมันรู้ว่าพี่ตึงขนาดไหนนะทุกคนนะอย่าเสียชื่อผู้ถือ skill ที่แพงที่สุดในเกม อย่าให้น้อยหน้าอย่าให้เสียชื่อเราไม่งั้นอายนะแบบไปคุยกับใครนี่อายหมดแหละ อ้าวไอคนนี้มันรีบตีบอลนะ โอ้โหแย่จังเลยเซิร์ฟนี้มันดูแบบไม่รักชีวิตกันเลย รวมถึงกูด้วยเนี่ยกูโดนพลังตัวเองตาย มาเลย มาเลย เองอ่ะยังไม่ทันได้ตายด้วยพลัง skill ของฉันไปเลยสีม่วง <laughs> ตัวเป็นแอปเปิลเลย มันเขี้ยวมันเขี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละนี่แหละพี่เจอตัวเซียนกระโดดสูงแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว ขอบคุณที่ส่งบอลมาให้นะ กระโดดมาโดดลงมา เรียบร้อย <laughs> กำจัดคนเก่งๆไปก่อนนะครับผมส่วนคนที่เหลือเนี่ยค่อยกินอย่างอร่อยอย่างช้าๆ <laughs> นะครับผมหยุดบอล ใครเอ่ยที่จะตายก่อนฮะ สีม่วง <laughs> เรียบร้อย ในที่สุดกูก็ได้แชมป์ <laughs> พลังกูเป็นไงล่ะ <laughs> โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้น้องๆชอบกันหรือเปล่า skill สุดโกงสุด fierce สุด fast อย่างนี้นะครับผมและ skill นี้เนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วทุกคนนะมันกลายเป็น limited โดยสมบูรณ์แล้วนะตั้งแต่หลัง skill นี้ไปอ่ะจะไม่มี skill ที่มันต้องใช้ Robux ซื้อแล้วนะทุกคนนะครับผมถ้าชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะไหนๆเสียงก็หลงแล้วกูก็หลงให้สุดเลยละกัน และที่สำคัญนะครับผมตอนนี้พี่มีกลุ่มของตัวเองแล้วนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เองนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม